สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม War Robot กันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมซึ่งครั้งนี้ผมจะมาเล่นเจ้า Dux อีกสักหนึ่งครั้งนะทุกคนเพราะว่ามีหลายๆคนถามเข้ามามากเลยว่าตอนนี้ Dux เนี่ยยังเล่นได้อยู่ไหมในลีกสูงๆเล่นได้หรือเปล่าผมเองก็ไปทดสอบในการเล่นแบบจริงจังมานะครับก็ถือว่ามันก็ยังเล่นได้นะครับแต่ก็ต้องมีความชำนาญและอุปกรณ์เนี่ยต้องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับถึงจะอยู่ลีกสูงๆได้นะครับผมก็คือยังเล่นได้ยาวๆนะครับสำหรับเจ้า Dux นะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเซตที่ผมใช้นะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับเพื่อนๆอาจจะ ไปปรับแต่งกันได้นะทุกคนนะครับวันนี้ผมจะใช้ Dux นะครับเป็นปืนนี่ครับผม MRM นี่ครับMRM 80นะครับเป็นขนาดกลางนะครับก็อัปเกรดเป็น Mark 2 Level 12 แล้วนะครับทั้ง2ก็บอกเลยส่วนขนาดเล็กผมจะใช้เป็นปืนความร้อนนะครับอันนี้เลเวล1เท่านั้นนะก็อาจจะทำ damage ได้ไม่เยอะแต่ที่ใช้เป็นปืนความร้อนเพราะว่า เวลาใช้นะครับมันจะได้ไม่ขาดตอนคือบอทตัวเล็กๆจะได้ทำงานตลอดนะครับหลายๆคนทราบอยู่แล้วเนาะว่าเจ้า Dux นั้นมีบอทตัวเล็กๆคอยช่วยเหลืออยู่นะครับก็จะใช้ปืนความร้อนระยะยิง500เหมือนกับปืน MRM เลยนะครับส่วนโดรนครับสำคัญวันนี้ผมจะแนะนำเป็นโดรนฮิรุโกะครับผมเพราะว่าโดรนฮิรุโกะนั้นมันสามารถจะเด้งเลือดให้เราได้นะครับแล้วก็ คือยังได้ damage ด้วยนะครับนะได้ damage เพิ่มเติมด้วยนะครับนี่ฮะซ้อนทับกันอยู่นะครับสำหรับการติด เป็นตัวเขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้เล่นนานไว้ไอตัว กัดกร่อนนะครับนะเอฟเฟกต์กัดกร่อน dot นั่นเองนะครับ ประมาณนี้และทุกครั้งที่เรากดนะครับ ใช้เซลล์พลังงานนะครับก็จะได้รับในเอฟเฟกต์ก็คือเพิ่มเลือดนะครับ30,000แล้วก็มีเอฟเฟกต์ซอส dot ซ้อนทับกันนะครับ25นะครับ ซ้อนทับเอฟเฟกต์ทั้งหมดที่ใช้เนี่ย8ครั้งนะครับ8 3ก็24นะทุกคนก็เราๆ 24,000นะครับ บวกกับ skill นักบินนะครับที่มีการ ฮิวเลือดด้วยก็จะทำให้ Dux นั้นมีเลือดนะครับที่ผมทำมาก็คือเลือด500,000บวกบวกเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะเล่นได้ดีขนาดไหนส่วนโมดูลนะครับผมใช้เป็นแบบนี้นะครับใช้เป็นแบบแถวบนนะครับเป็นแบบเพิ่ม damage นะครับแล้วก็ใช้เซลล์พลังงานตัวเต็มนะทุกคนตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถจะไปประหยัดเซลล์พลังงานได้นะครับ เดิมๆเนี่ยเสีย50แต่เพื่อนๆสามารถจะไป ใช้ skill นักบินนะครับลดการใช้จ่ายของเซลล์พลังงานได้ก็จะเหลือประมาณ34อันนี้ผมไม่ได้ทำเอาไว้ก็เลยใช้ทีละ50เลยนะครับนะส่วนแถว2ครับจะใช้เป็นเพิ่มโล่นะครับเอาไว้ตอนเปิด skill เนาะแล้วก็เพิ่มเลือดนะครับขึ้นมาอีก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นความทนทานพิเศษนะครับก็คือเน้น damage กับเลือดนะครับน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีแถมมีบวกโล่ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเซตนี้จะเล่นได้ดีและสนุกขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆเติม DJM ก็อย่าลืมใส่โค้ด RUNGCH ด้วยนะครับผมลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปแล้วนะทุกคนขอบคุณครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอย่างที่บอกนะครับเมื่อตอนต้นคลิปว่าการแต่งหุ่นนั้นมีได้หลากหลายรูปแบบตามที่ตัวเอง ต้องการแล้วก็ถนัดในการเล่นนะครับเซตนี้เป็นเซตที่ทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับอีกหนึ่งแนวทางเท่านั้นนะครับก็ไม่มีดราม่านะว่าอันนู้นดีกว่าอันนี้ดีกว่าก็ไม่ต้องเถียงกันนะมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะครับสำหรับการแต่งหุ่นเริ่มต้นมาเนี่ยผมจะกดเซลล์พลังงานก่อนเลยนะครับเราจะไม่บูมบามนะครับในช่วงนาทีหรือ2นาทีแรกนะครับก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ผมจะกดให้ดูนะครับ 2-3 ครั้งเพื่อนๆสังเกตดูหลอดเลือดให้ดีนะครับตอนเริ่มต้นมาเนี่ยจะมีอยู่ 310,000 นิดๆนะครับผมก็จะกดเซลล์พลังงานนะครับเพื่อให้โดรนฮิรุโกะทำงานแต่เพื่อนๆหลายๆคนสามารถที่จะกดตอนที่ต่อสู้ก็ได้นะครับแต่อันนี้ทำให้ดูนะครับว่าเลือดมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้หลายๆคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นช่องว่างนะครับที่มีระหว่างสีเขียว นะครับแล้วเป็นสีขาวนั่นเกิดจากเอฟเฟกต์ dodge นะครับให้เรากด skill นะครับของหุ่นยนต์เลือดก็จะกลับมาเต็มนะครับแล้วก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะสิ้นสุดของ skill ของโดรนนั่นเองนะครับและดูแถบทางซ้ายให้ดีนะครับก็จะมีเรื่องของแต้มป้องกันด้วยนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาเป็นเอฟเฟกต์ซ้อนทับนั่นเองนะครับอันนี้ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะแต่ถ้าเกมที่ศัตรูไม่บุกเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดเลือดรอได้หรือถ้าเกมมันบุกเกินไปเนี่ยเราอาจจะกดเลือดไม่ทันนะครับจึงทำให้เลือดของหุ่นยนต์เราเนี่ยค่อนข้างน้อยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับสังเกตได้เลยว่าศัตรูเนี่ย ไม่ค่อยบุกเท่าไหร่จะบุกทางด้านขวามาทีละเล็กทีละน้อยนะครับผมก็เลยทดสอบให้เพื่อนดูได้และตอนนี้นะครับเลือดอยู่ที่ 400,000 กว่าแล้วนะครับนะก็จะเริ่มที่จะออกไปต่อสู้ได้นะครับนี่บวกจากยานแม่ด้วยนะครับก็จะได้เลือดเพิ่มนะครับเวลาที่เรารักษาตัวนะครับผมใช้เป็นอวารอนนะทุกคน ก็สามารถที่จะรักษาเลือดเทาได้ด้วยนะครับก็จะทำให้ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงเรามาดูกันเล่นกันต่อเลยครับปืนชนิดนี้ครับบอกได้เลยว่าใช้ละลายแท้งได้ดีมากๆนะครับ MRM นะครับก็เป็นปืนที่สายแท้งหลายๆคนหลายๆตัวเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับเพราะมันยิงแรงมากๆนะครับยิ่งมีเลือดเยอะ ก็ยิ่งบาดเจ็บเยอะนั่นเองนะครับก็มีประมาณนี้เนาะ นี่ครับสำหรับเจ้า Dux มาดูความแข็งแกร่งฮะจังหวะนี้ช่วยยิงครับและจัดการไปได้เรียบร้อยฮะ1 kill ครับผม ก็เดินตามเพื่อนเข้าไว้ฮะ Dux เองนะครับถึงจะแข็งแกร่งขนาดไหนถ้าเกิดแยกตัวออกไปมีโอกาสตายสูงนะครับเพราะว่าจะโดนพวกเทสโดนพวกนักดาบเนี่ยจัดการได้อย่างง่ายดายนะครับ skill ของ เจ้า Dux โดน nerf เรื่องการลดเลือดเทายังไม่พอนะครับ Cooldown ยังนานด้วยนะ cooldown ยังค่อนข้างนานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีฮะ ถ้าจะเล่นบุก เหมือนเดิมเนี่ย ถ้าไม่ชำนาญจริงๆอย่าได้ทำเด็ดขาดนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือปืนชนิดนี้ครับ มีช่องว่างในการ reload ด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีฮะเราจะใช้โดรนในการช่วยยิงนะครับโดรนตัวเล็กๆนะครับ นะโดรนตัวเล็กๆนะบอทของเราเองนั้นต้องเรียกบอทดีกว่าบอทของเจ้า Dux จะช่วยยิงนะครับเพราะเราใช้ปืนความร้อนนะครับที่ทำให้บอทมันยิงได้ตลอดนี่ครับเพื่อนๆดูนะ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ พอเลือดเราเยอะมีแต้มป้องกันติดตัวแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ นะจะเข้าไฟหรือจะเข้าแบบฉากหรือว่าคือเขาเรียกว่าฉากหนีหรือจะเป็นการเข้าระยะเนี่ยดีมากๆครับ double kill ฮะ นี่ฮะจังหวะนี้ปาดไปได้นะครับเราปาดได้นะเดี๋ยวผมจะลอง บวกให้ดูนะครับ ว่ามันจะแข็งแกร่งจริงอย่างที่บอกหรือเปล่านะครับ นะก็ต้องเตรียมการให้ดีนี่ฮะเดี๋ยวลองยิงหมีดูครับ ว่าเป็นยังไงไททันหมีเนี่ยก็ได้ชื่อว่ามีความแข็งแกร่งนะครับแต่ดูเรายิงฮะ นะครับเรายิงเข้าไปมีเพื่อนเอาเพื่อนแตกฮะ เดี๋ยวจะดูซิว่าจะหนีดีไม่ดีครับจังหวะนี้ก็ยังไม่หนีดีกว่าครับ ขอเล่นกับหมีสักหน่อยแล้วกันนะครับนี่ฮะพอโดนยิงเข้าไปเพื่อนๆดูนะครับ เลือดเราลดก็จริงนะครับพอเรากดเซลล์พลังงานแล้วก็กด skill พร้อมกันนะครับเลือดจะเด้งกลับมาเหมือนเดิมนะครับแทบจะไม่ลดเลยนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆถึง skill ของเจ้าฮิรุโกะจะหมดนะครับ8ครั้งแต่ skill ของเซลล์พลังงานยังใช้ได้เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นพอมีฐานเลือดที่เยอะแล้วเนี่ยเราก็จะหายห่วงนะทุกคนถ้ามีจังหวะกด skill ถ้ามีจังหวะกดเซลล์พลังงานได้เรื่อยๆเนี่ย Dux เราก็จะมีฐานเลือดที่เยอะนะครับ เป็นอะไรที่ทำให้เราเล่นง่ายครับนี่ฮะ ไปครับตอนนี้ผมอาจจะยังไม่โดนยิงมากนักนะเดี๋ยวดูต่อไปได้เลยนะครับว่าโดนแน่ๆนะครับ ไม่รอดนะครับเกมนี้นะครับ ศัตรูนั้นไม่ค่อยบุกอย่างที่บอกนะครับถ้าเราเจอเกมที่ศัตรูบุกบ่อยๆเนี่ย Dux อาจจะมีปัญหาได้นะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนี่ฮะโดนดาบฟันครับ <coughs> โดนดาบฟันฮะ โดนดาบฟันนี่ผมเองก็มีเทคนิคบางอย่างนะครับอยากจะบอกเพื่อนๆด้วยถ้าเจอนักดาบพุ่งเข้ามาฟันนะครับทางที่ดีไม่ต้องหลบนะทุกคนถ้าเรามั่นใจในหุ่นของเรานะครับมีเซลล์พลังงานพร้อมมี skill พร้อมเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องหลบนะครับให้เดินสวนเข้าไปเลยนะครับถ้าเรายิ่งหลบเนี่ยเราจะยิ่งโดน damage นะครับเพราะว่ามันจะไล่ตามเรานะครับแต่ถ้าเราสวนเข้าไปเนี่ย นะครับอย่างตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับเขาโดดมาปุ๊บเราสวนเข้าไปเนี่ยเรามีโอกาสตอบโต้ได้นะครับเพราะเรามุดโล่เขายังไม่พอถ้าเขาเดินเลยเราไปเนี่ยอาจจะทำให้เรารอดจากการโดนฟันได้แบบง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอนักดาบนะครับ คือถ้าหนีเราก็มีโอกาสตายสูงอ่ะผมแนะนำให้ยืนสู้หรือเดินคือหรือวิ่ง หรือเดินสวน ในทิศทางที่เขาพุ่งมาเลยนะครับก็อาจจะช่วยทำให้เราทำได้ดีขึ้นครับนี่ฮะยิงไปครับดูซิว่าเราจะได้ไหมจังหวะนี้ครับนี่ฮะ ลุมครับผมเป็นสายลุมฮะโดน damage จาก เจ้าไททันหมีนะ นี่ครับพอเรากดเซลล์พลังงานไปก็สบายครับ assist ฮะ นี่ครับพอเรากด skill ก็ดีเหมือนเดิมครับเลือดยังกลับมาเยอะนะครับ ถ้าเกมลักษณะนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า Dux เล่นสบายนะครับ นะไม่ได้โดนกดดันอะไรเยอะแยะนะครับเล่นสบายครับ แบบนี้เล่นสบายฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ผมเล่นเนี่ย ไม่มีคำว่าสบายเลยนะครับ พอโดนบุกครับมาเรามาเล่นกับ raptor หน่อยครับมากัน2ตัวครับมีนักดาบกับ raptor ฮะ เราจะช่วยเพื่อนแบบนี้ฮะ คือถือว่าโชคดีนะที่เขาไม่ได้เล็งมาที่เรานี่ครับ ยิงไปเรื่อยๆฮะ นี่นะครับ เสียดายนะครับมีช่วง reload อุ้ยโดน Ravager ฮะเข้ามาเบียดครับเปลี่ยนเป้าก่อนครับ เกือบแย่นะทุกคนดีนะที่เห็นทันเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับ เรามีความแข็งแกร่งนะครับดูฮะ เลือดแทบไม่ลดเลยนะครับ ต่อให้ยิงประกบเรายังไงนะครับนี่ฮะลดนิดหน่อยครับ สบายๆครับแบบนี้เลยได้คิวฮะ นี่ครับ ชิวๆกันเลยทีเดียวฮะ นี่ฮะ โดนยิงไปแล้วเลือดยังอยู่ 400,000 กว่านะครับ แล้วพอกด skill ไปปุ๊บเลือดเด้งกลับมาเหมือนเดิมครับอันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ <laughs> จริงๆไม่ต้องรีบกดก็ได้ นะครับจริงๆยังไม่ต้องรีบกดก็ได้ไปต่อครับ ปืนแรงจริงๆฮะนี่ครับ ปืนแรงจริงๆครับจังหวะนี้ ก็คือสบายๆฮะเดี๋ยวเรามาบวกกันเลยครับสกอร์สูสีกันมากเลยครับ คือสกอร์สูสีกันไหมเราจะได้ไหมจังหวะนี้ <laughs> ต้องหลอยยิงครับทุกคนนะครับ เวลาการเล่นนะครับผมก็คืออย่างที่บอกเลยครับถ้าเราอยากจะเล่นให้มีประสิทธิภาพหรือได้เขาเรียกว่าได้ผลที่ดีที่สุดเนี่ย การบุกเกินไปก็ไม่ดีเสมอไปนะครับ การตั้งรับเกินไปมันก็ไม่ดีเสมอไปเพราะฉะนั้นต้องดูเหตุการณ์ให้ดีครับนะถ้าเราอยากจะเล่นได้คะแนน นะครับเราก็ต้องทำเล่นแบบกลยุทธ์ที่เหมาะสมนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวนี้บุกมากเกินไปก็อาจจะตายได้นะ เจอเจ้าคาจินะครับ อยู่หลังๆก็ใช่ว่าจะรอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูเหตุการณ์ให้ดีครับนี่ฮะช่วยเพื่อนยิงครับเปรี้ยงเปรี้ยงเรียบร้อยฮะ triple kill และนี่ครับดูครับโดนปืนไททันยิงนะทุกคน โดนยิงมาประมาณ 2-3 วิครับเลือดเกือบหายนะครับแต่พอเรากด skill นะครับ นี่ครับเลือดก็ยังกลับมานะครับ ในลักษณะที่ ดีนะครับนี่เห็นไหม นะครับ ถ้าเป็นแบบอื่นๆเนี่ยตายไปแล้วนะทุกคน อันนี้ผมไม่ตอนที่เล่นเนี่ยไม่ได้ดูสกอร์นะทุกคนก็เลยยังยืนเล่นกับไททันให้เพื่อนๆดูจริงๆแล้วผมควรจะฉากออกไปนะครับเพราะว่าสกอร์เบียดกันมากนะมีโอกาสพลิกกลับมาแพ้นะครับนี่ฮะ แต่กะว่าจะทำให้เพื่อนดูครับว่าเฮ้ย นี่ครับมันก็เอาตัวรอดได้ดีนะครับสำหรับเจ้า Dux นะครับขอแค่เราดูจังหวะให้เหมาะนะครับอันนี้ผมก็เล่นเกินนะครับ นะถ้าเดินฉากไปข้างหลังแล้วก็หลบไปเรื่อยๆเนี่ยสบายแล้วนะครับตอนนี้สกอร์ในเกมเนี่ย เรานำอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ นะครับแต่บอกเลยว่า อาจจะเสียเปรียบนี่ครับโอ้โหจังหวะนี้ไททันผมโดนยิงตายฮะเพราะอยู่ตรงนี้กัน2ตัวนะครับ เรามาดูกันต่อนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับเจ้า Dux นะครับที่ผมทำมาให้เพื่อนได้รับชมกันเกมอาจจะไม่หวือหวามากแต่สามารถเป็นแนวทางในการใช้อัพ ใช้เล่นได้เป็นอย่างดีนะทุกคนนะครับอย่างที่บอกนะครับเกม War Robots นั้นสามารถปรับแต่งหุ่นได้หลากหลายรูปแบบมากๆขึ้นอยู่กับทรัพยากรที่เรามีแล้วก็ความสามารถความชำนาญ แล้วก็สไตล์การเล่นของทุกคนนะครับถ้าตัวไหนเล่นแล้วถนัดนะครับก็เล่นไปในทิศทางที่เราต้องการได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปเล่นตามคนนั้นตามคนนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเล่นตามที่เราถนัดจะดีกว่าเฮ้ย อันนี้เสมอกันทุกคนโอเคครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมครับเติม DJM ใส่โค้ด RUNGCH นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ดูเหมือนไม่ค่อยได้ทำอะไรแต่ดูครับเราได้อันดับ2นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับผมก็ลองนำไปใช้ดูครับแล้วเป็นยังไงก็สามารถมาคุยกันได้คลิปมีประโยชน์หรือไม่ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม